ทั่วโลกฮือฮา BLACKPINK ปล่อยคอนเซปต์โปสเตอร์ลุคนี้เซอร์ไพรส์มาก คัมแบ็กในครั้งนี้ยิ่งใหญ่สมการรอคอยจริงๆค่ะสำหรับสี่สาว BLACKPINK เพราะเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมเวลา 13.00 น.ตามเวลาเกาหลีใต้ที่ผ่านมา ได้มีการปล่อยเพลง Pink Venom ออกมาให้แฟนคลับทั่วโลกได้รับชมกันไปแล้ว แถมยังทำลายสถิติระดับโลกอีกมากมาย และล่าสุดค่ำคืนวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา BLACKPINK ได้ปล่อยคอนเซปต์โปสเตอร์ Born Pink ออกมาให้ BLINK ทั่วโลกได้รับชมกันอีกแล้ว และต้องบอกเลยว่าความสวยของสาวๆนั้นก็สร้างความเซอร์ไพรส์อีกครั้ง ทั้งสี่สาวในลุคแบบนี้ปังมากๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ